ครับเรามาถอดตู้แอร์ วีออส Gen 1 เนาะใครที่เป็นสาย DIY เหมือนผมนะครับไม่ได้ออกตัวนะครับไม่ได้เป็นช่างนะครับ กรณีที่ถอดตู้แอร์นะครับ หนึ่ง ผมขออนุญาต หนึ่งตัว สองตัว สามตัวนะครับ แล้วอย่าลืมนะครับถอดสายตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ตัว expansion vavle นะครับด้านนอกนะครับนี่ก็มาด้านล่าง พาไปดูด้านล่างก่อน รูปอาจจะยากหน่อย ฝั่งนี้นะครับข้างในเห็นไหมครับ 4โอ้ตรงนี้ดูยากหน่อยนะครับ นะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับ5อย่าลืมนะครับอันนี้เป็นสายท่อน้ำทิ้ง ครับถอดออกนะครับ เวลาออกจะดูเกะกะเอ๊ะทำไมดึงยากจัง นะครับมันติดตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยนะครับ ส่วนกล่อง ecu มีน็อต2ตัวนะครับ อยู่ด้านบน โฟกัสได้ไหมนี่โอเคครับเห็นไหมครับ นี่กับตรงนี้ ครับถอดมากล่องก็จะออกนะครับ ถ้าไม่ถนัดดึงสายไฟนะครับต้องระมัดระวังเนาะ เพราะมันค่อนข้างจะติดนะครับ ส่วนตัว ช่องลมนะครับ มีน็อตอยู่ด้านหลัง ทั้งสองนะครับ ผมอาจจะ กล้องอาจจะไม่เห็นนะครับขออภัย นะครับตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวนะครับมาดูอีกที่หนึ่ง ตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ตรงนี้ต้องถอดหลังจากที่ถอดตู้ออกนะครับ ตรงนี้นะต้องถอดหลังจากถอดตู้ออก มันจะติดตรงนี้ มันจะเชื่อมกัน แต่คนละส่วนนะ โฟกัสได้ไหมเนี่ยโอเค นี่นะครับ ถอดลงไปนะครับลงไปข้างล่าง ผมใช้วิธีง้างนะครับถอด น็อต ตรงนี้นะครับ แล้วก็ใต้นี้ ตรงพวงมาลัยด้วยนะครับ ถ้าจะให้ดีก็คลาย เหมือนกันทั้งสองข้างนะครับเนาะจะได้ยืดหยุ่น ครับแต่ก่อนก็ต้องถอดชุดนี้ออกก่อนนะฮะ ผมทำคลิปไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับแต่ก็ดึงเอานะครับ ดึงเอาแล้วก็ถอดถ้ามีผู้ช่วยจะดีมากผมทำคนเดียวก็ค่อนข้างลำบาก โอเคครับใคร สอบถามใครใช้ วีออส อยู่ สอบถามได้ครับ วีออส Gen 1 นะครับ